วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความนิ่งที่อยู่ในการเล่นกีฬาชนะความหนาวเหน็บ นิ่งชนะร้อนแรง คือการฝึกฝนความใสสะอาดท่ามกลางความขุ่นมัว ฝึกฝนความนิ่งท่ามกลางการเคลื่อนไหว นี่คือความสงบนิ่งอย่างแท้จริงที่ขัดเกลาผ่านบททดสอบแห่งชีวิต การเล่นกีฬาชนะความหนาวเหน็บ นิ่งชนะร้อนแรง คือการให้เราใช้ธรรมชาติเป็นครู เห็นเบื้องหลังการหมุนเวียนทั้งสี่ฤดูว่าเป็นการผลักไสและส่งเสริม ก่อเกิดและควบคุมซึ่งกันและกัน ระหว่างความนิ่งและเคลื่อนไหว ความหนาวเหน็บและความร้อนแรง มองเห็นมูลเหตุของความหนาวเหน็บภายในความเคลื่อนไหว เห็นเมล็ดพันธุ์ของความร้อนท่ามกลางความหนาวเหน็บ ในความร้อนยังมีส่วนประกอบของความนิ่งอันที่จริง เมื่อสรรพกิจสรรพสิ่งต่างๆ อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ล้วนสามารถกำเนิด สูญสลาย เติบโตเปลี่ยนแปลง และแปรเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้ เชื่อว่าความสงบนิ่งและดีงามของเราจะไม่เสียเปล่า สิ่งที่เราสูญเสียไปจะกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่ง เราเพียงต้องทำตนเองให้ดีที่สุด อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง หากสอดคล้องกับกฎแสดงว่ามีคุณธรรม เมื่อมีคุณธรรมย่อมต้องมีการได้ ทำตามกฎเต๋า สุดท้ายต้องประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แน่นอน ความคิดมากมายของท่านเหลาจือได้ล้มล้างความคิดที่ตกทอดมา เช่น ชาวโลกส่วนมากใช้ชื่อเสียง ผลประโยชน์ และทรัพย์สินเงินทองมาวัดความเป็นวีรบุรุษ แต่ท่านเหลาจือกลับเตือนเราไม่ให้โลภ อย่าโลภในชื่อเสียงผลประโยชน์ เหตุผล และอารมณ์ มิเช่นนั้นจะต้องจ่ายค่าทดแทนยับเยินแน่นอน ชื่อเสียง ผลประโยชน์ เหตุผลและอารมณ์ คือศูนย์ถ่วงสี่ประการของชีวิตคนเรา แม้ว่าแต่ละคนจะมีสิ่งที่ยึดมั่นแตกต่างกัน แต่หากเพียงวางศูนย์ถ่วงสี่ประการนี้ไว้ข้างหน้าร่างกาย ลำดับความสัมพันธ์ระหว่างพวกมันกับร่างกาย จะกลับตาลปัตร เพราะไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำคัญเพียงใด ก็ยังคงเป็นวัตถุภายนอก เป็นเพียงแสงแวบหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น มิใช่ความเป็นจริง ชีวิตที่มีเต๋าต้องรู้จักพอจากภายใน และรู้จักหยุดที่ภายนอก เพราะนี่คือปกติ และคือความเป็นจริงของจักรวาล ผู้บรรลุเต๋าปฏิบัติตามเต๋าจึงจะได้รับพลังจากกฎและความช่วยเหลือจากสภาพแวดล้อม ชีวิตจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ผาสุกและได้เก็บเกี่ยว วิถีธรรมชาติสูงสง่าจะสร้างความสมดุลแก่สรรพชีวิต ตามวาจาและการกระทำที่ดีกับเลว ตามการเพิ่มหรือลดของคุณธรรมกับกรรมที่ทำไว้ คำตอบแทนที่ได้เกินขีดจำกัดทั้งปวงคือ การสูญเสียคุณธรรม แม้ว่าคนเราจะมองไม่เห็นการแสดงออกของการสูญเสียคุณธรรม แต่กลับต้องเผชิญกับผลต่างๆ หลังจากสูญเสียคุณธรรมด้วยตนเอง หากสูญเสียคุณธรรมจนถึงขีดสุด คนผู้นั้นจะไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อได้แม้เพียงวันเดียว นอกจากนี้ แม้ตัวตายเป็นศพแล้ว หนี้สินค้างจ่ายยังจะต้องชดใช้ต่อไปอีกด้วย ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำร้ายตนเอง ยังทำให้ลูกหลานต้องเป็นภาระด้วย ดังนั้นในบทนี้ท่านเหล่าจื่อเสนอความคิด รู้จักพอไม่อดสู รู้หยุดได้เหมาะไม่มีภัยร้ายอย่างชัดเจน หากรู้จักพอจะไม่ตระหนี่ และจะไม่เกิดความโลภ หากรู้จักหยุดจะไม่สะสมสมบัติล้นฟ้า ดังนั้นภัยพิบัติจะไม่มาเยือน นี่คือคำแนะนำที่ท่านเหล่าจือบอกมนุษย์ด้วยน้ำใสใจจริง เราทุกคนล้วนหวังให้ชีวิต ครอบครัวและธุรกิจการงานของตนดีงาม มีความสุขและประสบความสำเร็จ หวังที่จะหลงเหลือความผาสุกและมั่งคั่งไว้ให้ลูกหลาน ท่านเหล่าจือมีข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แม้ชื่อเสียงผลประโยชน์และทรัพย์สินเงินทองจะเป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นวัตถุนอกกาย ไม่ควรค่าแก่การทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ หรือสูญเสียชีวิตเพื่อสิ่งเหล่านั้น ส่วนการให้ความสำคัญกับร่างกาย ใส่ใจจิตวิญญาณ และเลื่อมใสคุณธรรมหนาแน่น จึงจะเป็นหัวใจสำคัญที่แท้จริงในการหยั่งรากให้มั่นคง เมื่อมีสิ่งเหล่านี้แล้ว สิ่งที่ควรเป็นของเราจะไม่หนีไปไหนได้ หากไม่มีสิ่งเหล่านี้ แม้อยู่ในมือแล้วก็ไม่อาจถือไว้ได้มั่น ดังนั้นการรู้จักพอและหยุดมิใช่ภาวะจิตที่ดี แต่มีภูมิปัญญามาก เมื่อมีภูมิปัญญามาก ทุกปัญหาในชีวิตจะแก้ไขได้อย่างง่ายดาย นี่คือเป้าหมายที่เราศึกษาคัมภีร์ ในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันตกหรือตะวันออก ระดับบนหรือระดับล่าง ผู้นำหรือประชาชน นับวันมีคนชอบอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมากยิ่งขึ้น เพราะการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงทำให้เข้าใจชีวิต ในนี้มีกฎ มีความจริง และวิธีการ ในนี้ยังมีความสงบ ความอบอุ่น และมีพลัง เหตุใดบางคนที่อ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงแล้ว รู้สึกว่าตนเองนับวันยิ่งโชคดีเล่า อันที่จริงนี่ไม่ใช่โชค แต่เป็นเพราะเขาเข้าใจกฎแล้ว ทั้งยังปฏิบัติตนและทำงานตามกฎโดยไม่รู้ตัว โชคของคนเราคือการแสดงออกทางภายนอกว่าเราสอดคล้องกับกฎหรือไม่ หากสอดคล้องกับกฎแสดงว่ามีคุณธรรม เมื่อมีคุณธรรมย่อมต้องมีการได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ